จบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ MJ Farm Channel นะครับไปไฟดำ ไปวันนี้เรา จะพาเข้าไปดู ในฟาร์มครับ ระบบฟาร์มปิดครับ ฟาร์มหมูอะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง รองเท้า ฆ่าเชื้อก่อนครับ ไป พาเข้าไปดูข้างใน กันนะครับ นี่คือข้างในนะครับ นี่เขาเรียกว่าแผง แผดน้ำนะครับ หรือว่า cooling air นะครับ เป็นใช้ในระบบ นี่คือระบบ ออโต้นะครับ การทำงานของ เครื่องฉีดน้ำนะครับ ของแผดน้ำหน้าเล้านะครับ ประจำฟาร์ม ก็คือตัว timer นะฮะ อันนี้ตัวตั้งเวลาครับ อันนี้ตัวทำงานนะครับ เราตั้งไว้ที่ นาทีครึ่งเกือบ2นาทีครับ แล้วก็หยุดพัก1นาทีนะครับ ช่วงนี้ ครับ ก็ เป็นตัว อัตโนมัตินะครับ timer นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในฟาร์มกันเดี๋ยวนะฮะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง เชิญครับ ฟาร์มปิดนะครับ อันนี้คอกรวม เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ หลังนี้นะครับ บรรจุแม่พันธุ์อยู่ที่160ตัวนะครับ ก็ข้างในจะควบคุมอุณหภูมินะครับ เป็นตัวใช้ตัว ออโต้นะครับ เซนเซอร์ จับอุณหภูมิ ที่เราไปเปิดกันเมื่อกี้นะครับ ดูข้างใน ก็ ให้เขากิน ดีนอนแซ่บนะครับ ก็จะได้ แม่พันธุ์ลูกที่ออกมาก็จะสมบูรณ์นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มาควบคุมอุณหภูมินะครับ กล่องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็โยงไปที่ไอตัว timer อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่มันก็จะตัดงานให้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ นี้ครับ สูงสุดก็อยู่ที่29กับ30แต่30เมื่อกี้ โอเค อันนี้ตอนกลางวันนะครับ บรรยากาศตอนกลางวัน อันนี้ซองดินเอาไปดู ลูกหมูกันครับซองคลอดกัน ครับก็สำหรับการทำงานของระบบฟาร์มปิดนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็น แผ่น cooling นะครับแผ่นเขาเรียกว่าแพ็กน้ำนะครับ ก็จะเป็นการให้น้ำนะครับน้ำผ่านกระดาษซึมลงมาแล้วก็มันจะใช้ด้านหลังนู้นนะครับ เป็นพัดลมนะครับพัดลมดูด เขาเรียกว่าง่ายๆคือดูดจากด้านหน้าให้ความเย็นนำผ่านเข้าไปนะครับผ่านตัวหมูเข้าไปในส่วนฟาร์มเนี่ยฮะ ความยาวฟาร์มหลังนี้น่าจะประมาณ180 ถึง 100 เมตรหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันหรือ140ประมาณนี้ครับ ใช้พัดลม5ตัวนะครับในการ ดูดความเย็นนะครับผ่านตัวหมูเข้าไปนะครับแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิตรงนั้นนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ใจกลางของเรานะครับ ปัจจัยของฟาร์มปิดนะครับจะต้องความเร็วลมนะครับความแรงของลมเนี่ยต้องได้นะครับ ก็จะแต่ละปีแต่ละช่วงแต่ละเดือนก็จะมีสัตวบาลนะครับประจำฟาร์มก็จะมาเช็คนะครับก็มีเครื่องตรวจวัดนะครับ ความเร็วลมของแต่ละหลังนะครับความเร็ว1ความเร็วลมได้นะครับอุณหภูมิได้นะครับ ก็ทำให้ไอตัวหมูนะครับอยู่ได้อย่าง ไม่อึดอัดครับเขาก็จะ ไม่ป่วยนะครับเวลาเขา ตั้งท้องอันนี้คือหมูแม่พันธุ์ท้องแก่นะครับ เขาก็จะอยู่อย่างสบายครับไม่ป่วยนะครับเวลาคลอดลูกก็จะคลอดง่ายนะครับ อันนี้คือปัจจัยพื้นฐานนะครับของระบบฟาร์มปิดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเราไปดูข้างในกันเลยครับว่า ตรงนู้นนะครับมี อะไรบ้างนะครับไปดู หมูน้อยนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะครับหลังที่เขาคลอด ให้วัคซีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณอีก 10 กว่าวันนะครับ ก็จะจับแยกหย่านมนะครับ หย่านมเสร็จแล้วก็ อยู่กับเราก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ ก็จะจับ แยกไปที่เล้าขุนต่อนะครับ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้ลูกหมูคลอดได้1 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์แล้วนะครับ เฉลี่ยก็ประมาณตัวละ4 กิโลแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ กินแล้วก็นอนอย่างเดียวครับ ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้กินอิ่มนอนหลับอยู่สบายนะครับ แล้วก็ให้ ยาให้วัคซีน ตามสเปคตาม ขั้นตอนของเขาแล้วนะครับ กินดีนอนแซ่บนะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงไว้อีกประมาณสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะจับยานมนะครับ เลือกจับยานม ก็คือตอนนี้ มีทั้งหมด 34 แม่ครับที่เลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงลูกแล้วก็จำนวนลูกตอนนี้ก็มีอยู่ 400 กว่าตัวนะครับ 400 กว่าตัวตีคร่าวๆ 400 ตีคร่าวๆ ตัวละ 300 ครับ จับออก คูณเอาเองนะครับว่าต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ ก็ถ้า สมบูรณ์ซะทุกตัวจับออก 400 ก็ตามนั้นนะครับ เงินเดือน ก็ ถือว่า ลูกหมูก็โอเคครับสมบูรณ์ แถวนี้จะเป็นแม่หมูจะเป็นหมูสาวครับ ท้องแรกครับ ก็จะมีอาการที่จะ ไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ เลี้ยงลูกก็ ธรรมดาครับ ก็ยังไม่เป็นนะครับเรียกง่ายๆคือยังไม่เป็น ก็ยังให้ลูกกินนมได้อยู่ครับแถวนี้จะเป็นหมูสาวทั้งหมดเลยครับ อันนี้ยังนอนให้ลูกกินนมอยู่ อันนี้ก็หมูสาวครับ หลังนี้มีพัดลมอยู่ 5 ตัวครับ ใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มอเตอร์จะอยู่ที่ 3 ตัวนะครับ 1 ตัวสุดท้ายนั่นก็คือใช้ตัวเดียวครับ 1 แรงก็ ตัวละ 1 แรงครับ ลาก 2 ตัวพ่วงกัน แล้วก็มีเครื่องคูโบต้าใช้เวลาฉุกเฉินเวลาไฟดับนะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟใช้นะฮะ นี้หมูสาวก็ยังตอนนี้ยังเลี้ยงลูกดีอยู่นะครับ หมูสาวก็ยังนอนให้ลูกกินนมอยู่ ก็โอเคนะครับ หัวใจหลักก็นี่นะครับเราก็ควบคุมอุณหภูมิด้วยนะครับ ออโต้ก็ยังไม่พอนะครับเราก็ต้องช่วยดูด้วยควบคุมเรื่องระบบน้ำหยด ให้เขาด้วยนะครับถ้าเรื่องของ อุณหภูมิมันไม่พอนะครับ ไม่พอก็หมายถึงว่า เขายังมีอาการหอบนะครับหรือว่า เขายังอยู่ไม่สบายครับ ก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่แบบสบายๆนะครับ ตัวนี้ดกมากครับแม่นี้ เดี๋ยวอีก 2-3 วันแล้วเดี๋ยวจะจัดใหม่ครับอีกรอบหนึ่งก็คือจัดแล้วก็รอการ จับหย่านมนะครับแล้วก็จัด เฉลี่ยให้อยู่ที่แม่ละ10 ตัว11 ตัวประมาณนี้ครับเกินนี้ก็ ตัวมันใหญ่แล้วก็ <coughs> จะมีปัญหาในเรื่องของ เต้านมนะครับ ดกมากครับ โอเคครับหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ ต้องเอาใจใส่นะครับเอาใจใส่นะครับในการเลี้ยงหมู ก็คือไปไหนไม่ได้ครับแต่ละวัน เลี้ยงแบบ ถ้ายิ่งดูแลเขาแบบ ชั่วโมงต่อชั่วโมงเนี่ยก็อัตราการสูญเสียแล้วก็จะลดน้อยลงนะครับอย่างเช่น มันจะมี นะครับเผื่อแม่เขาทับ นะครับถ้าเราอยู่เราก็จะสามารถช่วยเขาได้นะครับ ถ้าเราไม่เห็นหรือว่าคลาดสายตาเราแม้แต่ นาทีเดียวหรือว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยครับ ก็จะเป็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็อยู่ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็คืออยู่ในเล้าอะครับ ก็คือเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการดูแลนะครับ ถ้าแม่เขากินอาหารนะครับกินอาหารดี น้ำท่าเขากินดีนะครับก็ เขาก็มีน้ำนมนะครับมีน้ำนมเลี้ยงลูกนะครับลูกก็สมบูรณ์นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็หลังนี้นะครับ พ่อกับแม่ก็ ยึดเป็นอาชีพหลักมา20 กว่าปีแล้วนะครับผมก็ มาสานต่อเนาะ ก็ดูกันไปครับ นี่ ก็ถือว่าดกนะครับ เดือนนี้ครับมี34แม่ที่เลี้ยงลูกนะครับ34แม่แต่ว่า จำนวนลูกก็เยอะดกพอสมควรนะครับ400กว่าตัว420นะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอยากดูอะไรฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ MJ Farm Channel by ไฟดำครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ